สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ GoodLife Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูว่าหากจะต้องซื้อของไปทำที่บ้านเนี่ย ซื้ออะไรเวลาทำกับข้าวเองที่บ้านนะครับตามมาเลยครับ อย่างแรกที่ต้องเอาเลยนะครับ น้ำเปล่า น้ำนี่ ขาดไม่ได้เลย ถ้าเป็นไปได้ ให้ดื่มให้ได้อย่างน้อย 3-4 ลิตรต่อวันเป็นมากสำหรับการเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ลดไขมัน ไข่ไก่อันนี้ขาดไม่ได้เลยครับติดบ้านไว้อย่างน้อยสัก1แพ็คคราวนี้เรามาถึงโซนโปรตีนแน่นอนอยู่แล้ว อันที่เราต้องการเนี่ยสำหรับคนลดไขมันก็แนะนำเป็นสันในไก่ อกไก่นะครับ ไก่บดก็ได้ อกไก่บด เน้นให้ไขมันต่ำที่สุด ลอกหนัง ใช้สะโพกไก่ก็ได้เหมือนกันครับ ไข่ขาว เต้าหู้ไข่ก็ใช้ได้เหมือนกันสำหรับคนที่ทานเยอะมีปัญหาเรื่องควบคุมแคลอรี่เนี่ยใช้เส้นบุกแทนข้าว อันนี้ก็จะแนะนำมากๆเพราะสามารถทานได้เยอะ โซนต่อไปมาถึงโซนผัก ผักเนี่ยแนะนำเป็นตัวนี้ดอกกะหล่ำบรอกโคลีถ้าที่ไหนมีหน่อไม้ฝรั่งหน่อไม้ฝรั่งก็ดีนะครับเพราะหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยมีฤทธิ์ขับน้ำเป็นอย่างดีเลยสำหรับใครที่บวมน้ำหรืออะไรอย่างนี้ใช้หน่อไม้ฝรั่งขับน้ำได้จะช่วยได้เยอะเลยครับ มาถึงโซนคาร์โบไฮเดรตนะครับคาร์โบไฮเดรตที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็นนี่เลย ข้าวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นข้าวกล้อง ข้าวแดง ข้าวหอมมะลิ นี่ได้หมดเลยเพียงแต่ข้าวขาวเนี่ยจะมีไฟเบอร์ต่ำข้อดีคือจะทำให้ย่อยง่าย ข้าวกล้องเนี่ยก็จะมีไฟเบอร์สูงช่วยย่อยอาหาร แล้วก็มีวิตามินมากกว่าข้าวขาว พวกเส้นเนี่ยก็กินได้เหมือนกัน แต่ให้ระวังข้อมูลโภชนาการด้านหลังนะครับอย่างเช่น วุ้นเส้นเนี่ยตามจริงแล้วแคลอรี่ไม่ต่ำเลย อย่างที่เห็น แคลอรี่ค่อนข้างจะสูงอยู่ มีถึง 240 ต่อหน่วยต่อ1ถุง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมแนะนำเป็นทานข้าวหรือทานเส้นบุกจะดีกว่า นี่นะครับผมสำหรับคนที่ชอบซีเรียลอย่างแรกก็คือในน้ำตาลต่ำๆแคลอรี่ต่ำๆตัวที่น้ำตาลน้อยก็จะมี Kellogg Original นะครับต่อ1 serving หรือ 45 กรัมเนี่ยคือ 161 แคลอรี่ น้ำตาล 7.7 กรัม อันนี้ก็ถือว่าจะไม่มากเท่าไหร่ หรือตัวที่แคลอรี่ไม่มากเท่าไหร่ มีน้ำตาลบ้างก็นี่ Rice Krispies นี้ 119 แคลอรี่ต่อ 30 กรัม ถ้าใครที่ไม่ได้สนใจเรื่องแคลอรี่เท่าไหร่ ก็ให้ดูว่าแต่ละวันสามารถทานคาร์โบไฮเดรตได้กี่กรัม แล้วก็หักจากตรงนั้นได้เลยเช่นเดียวกันนี่นะครับนมอัลมอนด์ low calorie มากๆ ให้เลือกเป็นรสที่ไม่หวาน ไม่มีน้ำตาลนะครับ ส่วนขนมเนี่ยคือผมไม่ได้อยากให้งดไปเลย ถ้าใครงดไปเลยได้ก็คืองดไปเลย GoodLife เนี่ยเกี่ยวกับ ใช้ชีวิตให้มีความสุขไม่เคร่งเครียดจนเกินไป เพราะฉะนั้นถ้าวันละนิดวันละหน่อยจะไม่มีปัญหาอะไรให้หลีกเลี่ยงขนมที่มีผงชูรสมากๆ ขนมถุง พวกนั้นจะไม่ค่อยดีต่อสุขภาพโดยรวมโอริโอ 2-3 ชิ้น เค้กสักชิ้น 2 ชิ้นต่อวัน โดยที่อาหารส่วนใหญ่ของวันเนี่ยเป็นอาหารที่มีผักผลไม้ครบทั้งโปรตีนทั้งคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนที่ดีเนี่ยก็ไม่ได้ต้องห่วงอะไรมากเท่าไหร่ อีกแหล่งหนึ่งที่สามารถเอาคาร์โบไฮเดรตได้ก็คือขนมปังนะครับ ขนมปังที่มีไฟเบอร์สูงๆนิดนึง เช่น ขนมปังไรย์โฮลวีตหรือถ้าเป็นไปได้ถ้าใครซื้อขนมปังที่ไม่ใส่น้ำตาลได้เนี่ยก็จะดีมากๆในวันนี้นะครับก็เท่านี้เลยใน GoodLife Channel ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ